สวัสดีครับพี่น้องพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูนะครับ แปลงปลูกผักสลัดนะครับ เล็กๆหลังบ้านหลังร้านนะครับ จากที่เมื่อ2-3 วันก่อนนะครับได้โพสต์ภาพนิ่งไปนะครับ เกี่ยวกับผักสลัดนะครับพี่น้องก็ให้ความสนใจกันเยอะนะครับวันนี้ก็เลย นำอุปกรณ์ถ่ายทำมาด้วยนะครับก็จะมาพูดมาคุยกับเจ้าของนะครับแปลงผัก สลัดอินทรีย์หลังบ้านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหทัยรัตน์ค่ะหทัยรัตน์ทรง
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นนีค่ะสั้นๆ
จะให้เรียกว่าไงเลยครับเรียกเจหรือเรียก
อันนี้ นี่ดีกว่าค่ะเอา
เจเรียกน้าเรียก
เจ๊ก็ได้ค่ะป้าก็ได้ยายก็ได้นะคะว่าแก่แล้วค่ะ
โอ้ แต่ว่า ดูหน้าตาเนี่ยหน้าตาแบบคนรักสุขภาพมากเลยนะครับ
โอ้จะ 60แล้วค่ะตอนนี้จะหกสิบแล้วค่ะ
โอ้โหจะ60
ค่ะจะหกสิบแล้วค่ะ
เนี่ยนะครับ โอ้มีเคล็ดลับไหมครับเนี่ย
ก็เคล็ดลับเหรอคะก็เนี่ยค่ะ ทานประจำค่ะ
ปกตินี่หน้าร้านนี่จะทำอาชีพอะไรนะครับอยู่หน้าร้าน
กาแฟค่ะขายกาแฟสดค่ะ
เปิดร้านขายกาแฟสด
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีเวลาที่จะมาปลูกผักสลัดได้งามขนาดนี้
ค่ะก็ช่วงบ่าย คือ11 โมงเที่ยง ก็จะเริ่มปิดแล้วค่ะคือน้ำแข็งหมดก็จะปิดเลย
ฮะ เอาไม่ได้ขายเช้ายันค่ำยันมืดเหมือนร้านอื่นเขาเลยฮะ
ไม่ไม่ค่ะไม่คือเราต้องแบ่งเวลานะคะเราต้องแบ่งเวลาถ้าเราอยากจะทำคือรักอยากจะทำอย่างเงี้ยค่ะเพื่อสุขภาพครอบครัวด้วย
<laughs> อ๋อ เปิดร้านกาแฟแค่ครึ่งวัน
ค่ะครึ่งวันค่ะ
ลูกค้าผ่านไปผ่านมานึกว่าปิดไม่ใช่เปิดแค่ครึ่งวัน
แล้วก็ ใช่ค่ะ ลูกค้าก็จะทักเสมอว่าปิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดนด่าข้างหลังอยู่ประจำอะค่ะแต่ไม่ได้ยิน
พอเสร็จแล้วก็ หนี
<laughs> ใช่ค่ะก็หนีหายตัวเข้ามาข้างในนี่แหละค่ะ
เข้ามาง่วนๆคุกๆอยู่กับการปลูกผัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังร้านนี่แหละนะครับ
ค่ะแล้วก็ดึกๆดื่นๆก็จะมาจับขโมยอะค่ะ
อ๋อ
ขโมยก็จะมาแอบขโมยกินผักอยู่บ่อยๆอะค่ะ ก็ทั้งที่กางมุ้งนะคะเนี่ย
โอ้ มีผู้ช่วยไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะทำคนเดียวค่ะ
ทำคนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะทุกอย่างทำเองหมดเลยค่ะ
ลงเรือนอะไรเนี่ยนะ โอ้ทำแบบง่ายๆแต่เพราะว่ามันก็ไม่ง่ายนะเนี่ย
ค่ะทำแบบง่ายๆแล้วก็ประหยัด ค่ะก็ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหล็กแพงต้นทุนสูงค่ะนี่ก็
อันนี้ตั้งใจเดิมทีว่าจะทำขายหรือจะทำกินหรือ
ไม่ค่ะทำกินเพื่อสุขภาพพี่น้องครอบครัวคือญาติที่มาแล้วก็เพื่อนๆมาก็ตัดแบ่งคุณหมอเนี่ยก็แบ่งกันไปกินนะคะ
อืม อืม กิน อ๋อแรกเริ่มคือทำกินทานแบ่งปัน
ใช่ค่ะทำบุญที่วัดใช่ค่ะ
แจกไป แต่ทุกวันนี้เริ่มจะมีออเดอร์เข้ามา
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็ขายให้ได้เท่าที่มี
ก็ไม่พอขาย ค่ะ ใช่ค่ะขายได้เท่าที่มีแล้วลูกค้าก็จะบ่น
ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจว่าจะทำขาย
ใช่ค่ะไม่ได้คิดจะทำขายแต่ลูกค้าบ่นเสมอว่า
อืม อ๋อ
ผักไม่พอกินคือไม่ทันกินนะคะผักไม่ทันกินก็บอกป้าขยาย
อืมอืมอืม อ๋อ
โต๊ะปลูกอีก <laughs> มันมีความสุขค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้า พี่น้องของเราอยากจะปลูกผักอินทรีย์ผักสลัดไว้กินเองเนี่ย เคล็ดลับ ที่จะทำให้ผักสวยงามได้นี่มันต้องเริ่มจากอะไรจากดินไหม
เริ่มจากดินก่อนค่ะ
อันนี้นี่อย่างที่เห็นเนี่ย
เราจะต้องเริ่มต้นจากดินก่อนคือเราจะต้องเตรียมพวกดินเนี่ยค่ะก่อนแล้วก็ที่แน่ๆก็คือพวกฮอร์โมนโปรตีนน้ำหมัก อันนี้ก็คือต้องเตรียมเหมือนกันค่ะคือต้องให้มี
อ๋อ เอาดินนี่ส่วนผสมของดินปลูกนี่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ส่วนมากจะไม่มีดินนะคะจะเป็น
ไม่มีดิน อ
แกลบืดิบ
ม
ก็จะรองพื้นข้างล่างของสูตรอาจารย์คำนึงเขานะคะจะแกให้รองพื้นข้างล่าง
อาจารย์คำนึงนวลมณีที่อยู่ภาคใต้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าดูคลิป
อ๋อ อันนี้คือว่างๆก็ศึกษาจากครูบาอาจารย์ YouTube หลายๆที่เอามาประยุกต์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงค่ะ ค่ะ
อ๋อ อันนี้สูตรอาจารย์คำนึง
<laughs> ใช่ค่ะก็คือจะใช้แกลบดิบรองข้างล่าง
ถ้าพี่น้อง สายอินทรีย์น่าจะรู้จักเนาะอาจารย์คำนึงนวลมณีถูกไหม
ค่ะรองพื้นข้างล่างก่อน ค่ะ
อยู่ภาคใต้อยู่จังหวัดไหนนะ
ท่านเก่งมาก อยู
นคร่
ภาคใต้รู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดอะไรไอ
อ่ะ
ชุมพรหรือเปล่าคะ
อะไรสักอย่างนี่แหละถ้าดูในช่อง
ค่ะอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะแต่ว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
สามอาชีพอะไรเนาะ
ค่ะ
เครือข่ายของ
ท่านเก่งมาก
สันติอโศกนะ
อ่า
ครับ
เนี่ยค่ะดินก็จะเป็นสูตรของท่านนั่นแหละค่ะแล้วก็
อ่า
แล้วก็เราก็จะมาหมักมูลวัว แล้วก็จะมีแกลบดูจะเป็นแกลบดำแต่ขุยมะพร้าวจะไม่มีนะคะคือไม่เน้นขุยมะพร้าวมันเยอะเกินไป
อืม อืม อืม
มันก็ต้นทุนสูงด้วยค่ะ
ก็มี
ค่ะ
แล้วก็นำมาหมักบนอะไรนะเขาเรียกกระบะเนาะ
ใช่ค่ะ
หมักทิ้งไว้นี่เลย
หมักทิ้งไว้ข้างบนนี้ก่อนเลย
นานแค่ไหนครับ
แรกๆก็จะ15 วัน แต่บางครั้งก็จะทิ้งไว้เป็นเดือนแต่แรกที่สุดเลยก็คืออาจารย์คำนึงแกบอกว่าถ้าจะทำอะไรก็คือทำเลย
อืม อืม
ทำเลยแล้วถ้ามันมีปัญหาทีหลังมาก็เราก็แก้ได้อันนี้คะน้าเห็ดหอมค่ะ
เป็นยังไงเนาะคะน้าเห็ดหอม
คะน้าเห็ดหอมต้นเขาจะอ้วน
มันไม่เหมือนคะน้าทั่วไปใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะคะน้ากินใบก็จะอีกแบบหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งอะค่ะ
อ๋อ อืม
แต่คะน้าเห็ดหอมต้นจะอ้วน
อันนี้ลงได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
อันนี้ได้3 วันแล้วค่ะ3 วันนี้แล้วค่ะ
3 วัน
ค่ะ ก็จะได้ให้ตอนนี้ให้คือให้น้ำหมักเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะตอนเช้า
โอ้ อืม
ค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดเลยแล้วก็ล้างฉีดน้ำล้างใบเขาหน่อย
โอ้
ค่ะเพราะว่ายังให้สูตรน้ำหมักปลาแล้วก็ฮอร์โมนนมสดไม่ได้ฮอร์โมนนมสดจะให้ตอนช่วงที่เราใกล้จะเก็บแล้วค่ะคืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่จะเก็บ
อืม อืม อืม
เราก็จะให้เป็นฮอร์โมนนมสดเพราะว่าเขาจะให้ความกรอบอะค่ะ
แล้วน้ำหมักปลานี่จะให้ช่วงไหนครับ
น้ำหมักปลา
ตอนไหนได้เรื่อยๆอ
ให้ไปเรื่อยๆค่ะ อาทิตย์หนึ่งคืรั้งหนึ่งถ้าเราให้แบบเจือจางหน่อยคือไม่ให้เข้มมากเราก็จะให้ 3 วันครั้งหนึ่งนะคะ
ม อืมอืม อืม
เขาก็จะโตเร็วมาก แล้วถ้ารองพื้นเนี่ยก่อนจะปลูกเราจะรองพื้นด้วยถั่วเหลือง ถั่วเหลืองมันจะเป็นถั่วเหลืองที่เราหมักแล้วเหมือน
น้ำหมักถั่วเหลือง
ค่ะน้ำหมักถั่วเหลืองคือใส่ข้างล่างไปก่อน
เอาเมล็ดถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักแล้วเอามาลองก้นหลุมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นจะหมักไว้ปีกว่าแล้วค่ะ
โอ
หมักตั้ง้แต่ปีที่แล้วก็คือ
น้ำหมักถั่วเหลืองนี่มันจะช่วยด้านอะไรนะ
ค่ะ มันบำรุงคือบำรุงทุกอย่างของ เซลล์ของพืชนะคะให้เขาแข็งแรง
อืม
ค่ะ แล้วคนทานก็มีประโยชน์นะคะ <laughs> เหมือนเรากินน้ำเต้าหู้นะคะ
เอา แนะนำผมหน่อยอย่างต่อหน้านี่เขาเรียก
อันนี้จะเป็น Big Green Cos ค่ะ
บิ๊กกรีนคอร์ส
ใช่ค่ะเขาจะต้นใหญ่มาก อันนี้
อันนี้อายุกี่วัน
อายุยังไม่ถึ
ฮะ
งเดือนนะคะ
ยังไม่ถึงเดือน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาลงปลูกวันที่13ของเดือนที่แล้ว
อืม
แต่นี่วันนี้วันที่5ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะก็นะคะอายุเขายังไม่ถึงเลยแต่ว่าเขาโตแล้ว
ครับ เหลืออีกเป็นอาทิตย์
ก็นั่นสิคะเพราะปกติ
อายุครบของเขาคือ1 เดือนถึงจะเก็บผลผลิตได้
ก็ที่จริงอ่ะที่อื่นเขาจะเก็บ40 วันหรือ45 วันแต่ที่นี่คือเขาโตแล้วลูกค้าอยากทานก็คือเก็บเลย
ฮะ <laughs> อันนี้แค่
ใช่ค่ะ
20เท่าไหร่วันเนี่ย
ก็น่าสิคะแต่เดี๋ยวลูกค้าสั่งไปแล้วนะคะตัดไปบ้างแล้วเมื่อคืนโทรมาดึกมากเลย
โอ้โห
จะไม่รู้ว่ากินปลาเผาหรือว่าหมูกระทะจะเอาผัก
อันนี้มันบ่งบอกถึงพลังของดินพลังของจุลินทรีย์อินทรีย์
ใช่ค่ะเพราะว่า เขาจะโต
ทั้งหมด
ก่อนอายุอะค่ะก่อนกำหนดอะค่ะเขาโตเร็วมากอะค่ะ
โอ้โห
นะคะแล้วนั่นนะคะคือ
อันนี้คือ
Big Green Cos ค่ะตัวนี้
บิ๊กกินคอร์สคือที่นิยมที่สุดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะอร่อยที่สุดเขาบอกว่ากรอบแล้วทำสลัดซีซ่าสลัดนี่ก็อร่อยค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ค่ะ ซีซ่าสลัดคนกรุงเทพจะชอบมากค่ะ
สายสลัด
และ
อินทรีย์นี่เห็นนี่ร้องโอ้โหเลยเนี่ยน้ำลายไหลเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะกรอบมากค่ะกรอบมาก เนี่ยถ้าครบอายุเขาหรือว่า45 วันเขาจะโตแบบอย่างนี้เลยค่ะแล้วกอก็จะใหญ่มากค่ะ
โอ้ เอาถัดมาครับถัดมาตรงนี้คือ
อันนี้จะเป็น green oak ค่ะ อันนี้
กรีนโอ๊ก
ค่ะ green oak ใบใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลงวันที่13ก็คือยังไม่ครบอายุเลย
ลงไล่ๆกัน
ใช่ค่ะ ยังไม่ครบอายุเลย
แต่ผมว่ามันพอๆกันกับ40วันที่เขาเก็บเลยนะนี่
มันก็อาจจะใช่อย่างนั้นนะคะกับที่อื่น
<laughs>
แต่ว่าที่นี่ของเราถ้า40วันนี้จะใหญ่มากอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้
อย่างน้อยๆก็3 ขีดละ
โอ้
ต้นหนึ่งจะ3 ขีดแล้วค่ะ แต่นี่ตัดไปแล้วขีดกว่าแล้วนะคะ
อืม
นะคะ อายุยังไม่ถึงแต่น้ำหนักเขาก็โอเคอะค่ะ
อ๋อ
คือเขาต้นใหญ่สมบูรณ์มากค่ะ
อืมอืม แล้วกรีนโอ๊กเรดโอ๊ก
ค่ะ อันนี้ จะเป็น green oak ถ้า red oak ก็จะเป็นสีแดงก็คือตัวนู้น
อ่า อ๋อ
ค่ะ
จะอยู่โรงโน้น
ใช่ใช่ค่ะทางนู้น
อีกแปลงหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้มีแตะปลูกผักในโรงเรือน
แล้ว green cos ก็จะเป็นต้นกล้าทางนู้น นี่ค่ะ
อืม
จะเป็นคู่กับตัวเนี้ยค่ะ
อืม
จะมี green cos red cos ทางนู้น
อืม
red cos ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ green ตัวนั้น red oak ตัวนี้ green oak
อ่า ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ภาษา
ก็ได้สิคะแม่ค้าก็เหมือนกันค่ะบางครั้งจำไม่ได้เลย
<laughs>
มันหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะดูสิคะเดี๋ยวเมื่อวานให้ฮอร์โมนนมสด
อืมฮึ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าให้ฮอร์โมนนมสดมันจะแรงไปบางครั้ง
แรงไป ใบไหม้
ใบไหม้เลย
อ๋อเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ที่เป็นสาเหตุที่ว่า
ใช่ค่ะ
เวลาลาดแล้วนี่รถจะต้อง
ต้องรีบรดน้ำให้เขาค่ะ
ล้างน้ำ
แล้วเมื่อวานเนี่ย ลูกค้าก็เข้าร้านมาติดๆเลย จะไม่มีเวลาได้ออกมาเลย
อืม อืม
เออ
อันนี้คือ
<laughs> ก็เลยยังไม่ได้อาบน้ำให้เขา
อันนี้สลัดอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นผักกาดหอม ผักกาดหอมที่อยู่ตามท้องตลาดนะคะ
ผักกาดหอม อ๋อที่เขาไปทำสลัดโลไหมโคลานกัน
กินแบบกินเมี่ยงอะค่ะ ถ้าสลัดโลจะเป็นตัวนู้น
อ๋อเมี่ยงปลาเผาคือผัก
ใช่ค่ะตัวนี้ได้
ตัวนี้
ค่ะ แล้วก็ส้มตำ
อืม
จะเป็นที่ขายในกะละมังที่ตลาด
อืมอืม
ทั่วไปในตลาดสดอะค่ะ
แล้วที่ไปทำสลัดโลเขาเอาผักเอา
สลัดโลจะเป็นตัวนู้นค่ะ
ใส่ไป
จะเป็นตัวนู้นเพราะว่ารองฝนแกสั่งไปทำสลัดโลประจำจะเป็น
อ๋อกรีน
green oak ค่ะ ค่ะตัวนั้นจะนุ่ม
อ๋อ อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยส่วนมากเขาจะบอกว่าขม แต่ที่นี่ปลูกไม่ขมค่ะ
อ่า เออดูดินครับอืม
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะดูดินนะคะ
ดินนี่ถ้าปลูกเสร็จแล้วจะต้องเอาออกไหมครับหรือยังไง
ไม่ค่ะไม่เราจะ
หรืออาศัยการเติม
กลับดินแล้วก็ตากแดดอะค่ะ
ตาก ฆ่าเชื้อ
ก็คือสแลมออกแล้วก็
อืม
ตากแดดฆ่าเชื้อก่อนนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ต่อไปก็ปลูกได้เลย
อืมอืม
แต่เราก็จะเอาปุ๋ยคอกที่เราหมักไว้มาให
อืม้อืมอืม
อีกทีนึงค่ะ คือผสมอีกทีนึงแต่ผสมน้อย ถ้าผสมเยอะมันจะ
อืม
นี่ก็งามมากแล้วค่ะ
อืม
เพราะดินเก่ายังมี มันยังมีอาหารอยู่ค่ะ
ผมว่า
อาหารของเขายังเยอะ
มันโคตะละนะ
ก็จริง ๆ ค่ะมันโตมากในที่ตลาดเขาบอกขม
<laughs> โอ้
ลูกค้ามาบอก หนูไม่เคยกินผักเลยเนี่ยหนูกินผักอันนี้ครั้งแรกหวานกรอบอร่อย
อืม อืม คนติดใจกันเลย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าที่ตลาดอ่ะจะไม่กินเลยเพราะขมมากนี่ก็ไม่อยากกินแต่ลองกินดูมันหวาน
อืม ใช่นะผมว่า มันมีเทคนิคไหมครับที่จะให้มันไม่ขมเนี่ย
ก็ไม่ทราบนะคะก็ปลูกปกติก็จะอย่างนี้ยค่ะ
มันไม่ติดขมเลยนะเพราะว่ามันหวานมันไม่ออกกลิ่นเหมือน
ค่ะ มันเทคนิคมันก็ไม่มีนะคะเราก็ปลูกทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือใส่อาหารให้เขาอาหารเสริมแล้วก็ห้มักดินอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้น้ำแล้ว
เออ โอ อืม
ตอนกลางวันถ้าเขาร้อนเราก็จะมาพ่น
อืม
หมอกให้เขาอะค่ะ
อ๋ออ๋อนี่นะ
ค่ะอันนี้จะเป็นตัวพ่นหมอกอะค่ะ
อ๋อเป็นตัวหัวพ่นหมอก
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งนี่จะพ่นกี่รอบครับเนี่ย
วันหนึ่งตั้งระบบไว้3 รอบแล้วก็จะมีเสริมบ้าง
อืม
ถ้าว่างก็จะเดินมาให้เขาอะค่ะเห็นเขาพอเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาสงสารก็จะให้
อื ม อืมอืม
แล้วเขาก็จะสดชื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเย็นสบาย
ไอใบที่ห้อยๆปิวๆนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้กาวดักแมลงนะคะเนี่ยขนาดอยู่ในมุ้ง
อ๋อไม่ ได้ใช้สารเนาะ
ไม่ค่ะไม่จะเป็นกาวดักแมลงนี่สั่ง
อืม อันนี้แค่ขนาด
ตามร้านเกษตรก็มีค่ะ
อยู่ในโรงเรือนก็ยังขนาดนี้แล้ว
นี่นะคะ ค่ะเขายังเข้ามาได้เลยค่ะ
ผู้ที่เขาปลูกโล่งๆกลางแจ้งล่ะ
ก็ คงจะไม่พ้นเคมีแน่นอนค่ะเพราะว่านี่อยู่ในโรงเรือนเขาก็ยังเข้ามาได้เลย
มันเอาไม่อยู่ครับแต่ไอ้พวก
เอาไม่อยู่ค่ะเนี่ยนี่ค่ะแมลงหวี่ขาวยังมีเลยค่ะ
เมตาไลเซียมเบเวอเรียพวกนี้ไม่อยู่เหรอ
ไม่ได้ใช้เลยค่ะที่นี่ไม่ใช้เลย
อ๋ออันนี้คือใช้มือกับตาอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ไม่ได้ใช้เลยค่ะพวกนั้นจะไม่ได้ใช้เลยค่ะเห็นเขาโฆษณากันอยู่
ยาตามือ มันใช่ไหมกลางคืนดึกๆต้องมาส่องไฟหาเก็บหนอนเนี่ย
ก็เมื่อคืนก็มาอยู่ค่ะมาจับขโมยกัดคะน้าไปทีละต้นสองต้นแต่เมื่อคืนไม่มีค่ะ
อ๋อ อืม
สงสัยจะรู้ว่าจะมี <laughs> เจ้าของมากลัวก็เลยหลบไปเลย
ถ้าแบบนี้ ถ้าไม่ใจรักจริงนี่ทำไม่ได้นะผมว่ามันต้องใส่ใจรายละเอียดมาก
ค่ะ ค่ะเมื่อคืนลูกค้าโทรมาสั่งผักก็ยังมาอยู่ในแปลงผักอยู่เลยค่ะไม่ได้รับโทรศัพท์
อืม อืม อ๋ออันนี้ขนาดว่าไม่ได้ไปลงขายอะไรที่ไหนนะ
ค่ะ ก็
<laughs> ลูกค้ามีแต่มาถึงที่เลย
เขา ลูกค้าบอกต่อๆกันนะคะ
อืม
ว่าผัก
นี่แหละคือการโฆษณาการขายสินค้าที่ดีคือการ
อร่อย กรอบ
ลูกค้า บอกกันปากต่อปาก
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปทำการตลาดเลย
ค่ะ นี่ก็
ลูกค้ามาหาเราเอง
ใช่ค่ะภูมิใจมากเลยที่ได้ทำไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะว่า
จน อืม
ได้ยินลูกค้าบอกผักกรอบอร่อยมาก
อืมอืม
ภูมิใจค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้กิน
ค่ะ
ก็แนะนำส่งเสริมให้
แล้วเราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้ลูกค้าที่กินนะคะคือให้เขามีสุขภาพดี
อืม อืม อืม
ค่ะ จะได้แข็งแรงอยู่ด้วยกันไป
อย่างบางคนเนาะที่อะไรนะเป็นป่วยเป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยกินประเภทเนื้อสัตว์อะไรไม่ได้
ใช่ค่ะมะเร็ง ค่ะกินเนื้อสัตว์ไม่ได้จะมี
หมอก็ต้องแนะนำให้มากินผักแต่ส่วนมากผักตามท้องตลาดก็มีแต่อาบ
ค่ะ
เคมี
ใช่ค่ะเคมีทั้งนั้นเลย
อันนี้เราก็แนะนำ ส่งเสริมให้เขาปลูก
คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไงคะเราสงสารอ่ะเราก็อยากให้เขาแข็งแรง
อ่า อืม
อยากคืออยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
จะ ได้มีชีวิตอยู่
ใช่ค่ะ
อยู่ไปได้
ค่ะ
นี่แหละคนเราถ้ามันไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็จะไม่หันมาใส่ใจในสุขภาพตัวเองนะ
จริงค่ะก็
แต่อันนี้เราเริ่มตั้งแต่เราเขาเรียกนะ ป้องกัน
คือเราป้องกันไว้ก่อนค่ะ
อืม
ก่อนที่มันจะสาย
อืม
อย่างน้อยๆเราก็ยังแข็งแรงอยู่
อืม
ก่อนที่จะ
กินแต่สิ่งดีๆนะ
<laughs>
ถ้าไปตรวจค่าผลเลือดเนี่ยผมว่าคงไม่มีสารเคมีในเลือดหรอกมั้งเนี่ย
เมื่อก่อนก็ตรวจทุกปีอะค่ะไม่มีอะไรอะ
อืม
อันนี้จะเป็นบรอกโคลี่ค่ะ
บล็อกโคลี่
บรอกโคลี่ค่ะแต่ว่า
ไอเหมือนกะหล่ำดอกไหมเนี่ย
ที่เขาไม่โต ใช่ค่ะจะมีส่วนคล้ายกันแต่ว่าโปรตีนเขาสูงมากนะคะ
กะหล่ำดอกเขียว อืม
อันนี้นักกีฬาทีมชาติแบบเก็บตัวกินเลยนะคะเด็กแบบเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ คือเขาจะบำรุงพวกนักกีฬาทีมชาตินะคะที่อยู่เมืองนอกอะค่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยค่ะตัวเนี้ย
คือตัวนี้จะให้แคลเซียม
ใช่ค่ะจะให้เขา
สูง กระดูก
ใช่ค่ะ
ร่างกายแข็งแรง
คือตัวเนี้ยพลังแล้วก็พลังด้วยค่ะเออ
อืม
ดีค่ะดี
อืม
ดีมากตัวเนี้ยค่ะ
โอ้
มันไม่ใช่กระหล่ำดอกนะคะคือมันวิเศษกว่ากระหล่ำดอกอีกนะคะวิตามินของเขาสูงมากค่ะ
อืม โอ้โห
แล้วก็แพงด้วยนะคะที่แมคโครอ่ะ <laughs> กิโลนึงก็โอ้โหหลายร้อยอยู่
อืม
อันเนี้ยค่ะนางเอกของ
อ้าว ของที่นี่
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรครับใบหยองหยองเนี่ย
แต่ว่ารู้ว่าสิ่งดีแต่ทำไมไม่มีใครชอบกินแต่ตัวนี้จะเป็น
อันนี้เขา เรียกอะไรฮะเนี่ย
เนี่ยค่ะราชินีผักก็คือว่าเขามีแคลเซียมสูงมาก
ชื่อว่า
เคลค่ะเคล
ผักกาดเคล
ใช่ค่ะเคล
เขาเรียกผักกาดไหม
ไม่ค่ะคะน้ามันจะเป็นตระกูลใช่ค่ะจะเป็นตระกูลของคะน้าค่ะ
หรือผักเคล คะน้าเคล อ๋อ
คะน้าเคล ค่ะนี่นะคะ
เขากินอะไรมันนะกินหัวกินดอก
ไม่ค่ะกินใบเนี่ยแหละค่ะ
กินใบ
ใช่ค่ะเขาจะเก็บใบ
เป็นตระกูลคะน้ากินใบแต่มีชื่อว่าคะน้าเคล
ค่ะ ใช่ค่ะคะน้าเคล
โอ้
จะปั่นถ้ากินแบบ ถ้ากินยากก็คือว่าถ้าไม่ชอบกินแบบเนี้ยค่ะสดๆเราก็ไปปั่นใส่ยาคู
อืม
หรือว่านมสดได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นเราก็เอาไปผึ่งให้เขาแห้งให้เขาแห้งให้เขากรอบ แล้วก็บดใส่อาหารให้เด็กๆค่ะ
โอ
ให้เด็ก้ทานมันมีประโยชน์มากค่ะแคลเซียมสูงมากแทนเนื้อสัตว์เลยนะคะตัวนี้
อันนี้ไปได้พันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
สั่งลาซาด้าค่ะ
อ๋อ
สั่งลาซาด้ามันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ
อืม
เนี่ยจริงๆนะคะมันวิเศษมากเลย
อันนี้ กินกับลาบกับป่นได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ เนี่ยแม่ค้ากินเลย
<laughs> เดี๋ยวไปกินกับลาบกับป่นได้จะว่าไปลด อันนี้คุณค่าของเขาลงหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่
<laughs> อืม
อร่อยนะคะ
เอากินสดๆได้ด้วย
ลองชิมไหมคะก็กินสดสิคะ
มันฉุนไหมครับ
เนี่ยค่ะ ไม่ค่ะไม่
ผมก็เป็นคนที่กินผักสดยากมากเหมือนกันนะ
แล้วก็ไม่ขมด้วย ไม่ขมนะคะแต่จะรู้สึกว่า
อ่ะ
มีกลิ่นของผักอยู่ ค่ะ เป็นไงคะ
อืม
ไม่ขมค่ะ
มั่นใจได้นะ
เป็นไงคะกินกับน้ำพริกได้เลยค่ะ
ปลอดสารแน่นอน
แน่นอนค่ะ
อืม มันน่าจะมีไฟเบอร์สูงนะผมว่า
ใช่ค่ะตัวเนี้ยจริงๆค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ให้แคลเซียมวิตามิน
ค่ะ
น่าจะแบบ
ก็ผู้ป่วยที่ผ่าตัดมะเร็งคือพักฟื้นนะคะ
อืม อืม
คุณหมอจะแนะนำให้กินตัวนี้
ปั่นใส่ข้าวใส่โจ๊ก
ใช่ค่ะ คือถ้าทานลำบากก็ปั่นเป็นน้ำค่ะปั่นเป็นน้ำดื่มเลย
โยเกิร์ต เป็นน้ำคลอโรฟิลล์
ใช่ค่ะแบบนั้นเลยค่ะดื่มเลย
อันนี้มัน
คือมันเราไม่ต้องไปทานเนื้อสัตว์เพราะคุณหมอห้ามทานใช่ไหมคะเป็นมะเร็งเขาจะไม่ให้ทานเนื้อสัตว์เขาจะแล้วตัวเนี้ยจะแทนได้เลยค่ะทดแทนได้เลยเพราะแคลเซียมสูงมากตัวเนี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้โห
เอาไปกินไหมคะน้ำพริก
อ่า โอ้ถ้าฝรั่งเขาเอาไปกินกับอะไรเนี่ย
สลัดไงคะ
อืม
พวกน้ำสลัดอะค่ะ
เป็นสลัด
ใช่ค่ะไปกินกับน้ำสลัด
อืม
ค่ะฝรั่ง
ถ้าอีสานบ้านเราก็
เขากินฮอทดอกใช่ไหมคะ
กินกับแก้วกับปนกับลาบตัวนั้นตัว
กินแฮมฮอทดอกใช่ไหมคะ
อืม
ก็เนี่ยก็ไปกินได้เลยค่ะเนี่ยก็เอาเขาจะมีอะไรนะคะชีสเหรอคะที่เป็นเหมือนแผ่น
อืม ไม่ใช่มีแค่ เขาเรียกอะไรนะผักสลัดเนาะผักกาดเคียวข้างนอกยังมีมะเขือเทศ
ค่ะ ค่ะมะเขือเชอรี่ค่ะ
อะไรนะ เชอรี่ผักมะเขือพริก
ค่ะ ค่ะ
เมลอน ผักหอม
ค่ะ
อ่า
นิดๆหน่อยๆปลูกพอได้กินค่ะ
มีอะไรนะโรงเรือนอะไรครับเนี่ยอยู่ตรงนั้น
เสริม จะเป็น
เมลอน
ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวแล้วก็เป็น มันตระกูลเดียวกับเมลอนแต่มันไม่ใช่เมลอนค่ะมันเป็นแตงไทยหวานสายพันธุ์ใหม่
อ่า อ๋อ
อันนี้อยากลองดูว่าเขาจะหวานจริงๆไหมเพราะว่าเขา
อืม ทุกอย่างที่เห็น
สั่งมาจากลาซาด้า
อยู่ในนี้คือปลูกแบบอินทรีย์ไม่มีเคมี
ค่ะใช่ค่ะ
ผมเดินหาขวดยาเคมีก็ไม่มีสักขวด
ไม่มีไม่มีจริงๆค่ะค่ะปุ๋ยก็ไม่มีค่ะ
แม้แต่ปุ๋ยก็ไม่มี เห็นแต่กระสอบขี้วัว ขี้ไก่ขี้
ค่ะ
เออ
จะไปดูขี้ไก่ไหมล่ะคะหมักยังโอ้โหนิ่มนวลมาก
เออ อ๋อมันต้องหมัก
ร่วนซุยมากใช่ค่ะ
อื ม
ขี้ไก่คือจะหมักเสร็จแล้วเป็นขี้ไก่ไข่ค่ะ
อืม
อันนั้นสำหรับเอามาไว้ใส่แตงแล้วก็ถั่วฝักยาว
อืมอืม อืม คือ
แล้วก็น้องมะเขือเทศ
ทุกอย่างเป็น
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์นี่มันจะต้องผ่านกระบวนการหมักให้เสร็จสิ้นก่อนถึงจะมาใช้ได้อะเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะต้องหมักก่อน
อ่ะ
ก็
ครับเอ้า
ค่ะ
ส่งท้ายนะครับเผื่อพี่น้อง
ค่ะ
ของเราสนใจอะไรยังไงอยากจะปรึกษาอยากจะมาดูงานนี่อยู่ที่ไหนครับนี่พิกัด ตรงข้าม
เอาตรงไหนดีคะตรงข้ามอบต อบต
ที่ทำการ อบต.คลองหินปูนแล้วก็สถานีอนามัยคลองหินปูน
ใช่ค่ะแล้วก็สถานีอนามัย คลองหินปูนใช่ค่ะก็จะอยู่ติดกัน
หน้าร้านก็จะเป็นร้านขายกาแฟ
ค่ะ
ถ้าจะไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่าเป็นร้านขายกาแฟ
ไม่มีไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อแล้วก็ไม่มีป้ายค่ะ
จะติด โรงงานบริษัทอะไรนะครับ
ค่ะ
ไอ้ซ้ายมือตรงเนี้ย บริษัทผลิต
คอลลาเจน
พวกอาหารเสริมคอลลาเจนเนาะ
ค่ะอาหารเสริมคอลลาเจน
ก็ ถ้าจะเห็นถ้าถามพี่น้องของเราหรือไม่งั้นก็โทรมาครับที่เบอร์
ค่ะ
เบอร์โทรนะครับ0
099ค่ะ1549227ค่ะ
เจนีเนาะ
ค่ะ
ครับผมถ้าพี่น้องสนใจเนาะ
ค่ะ
ผักนี้ยังพอมีต้อนรับพี่น้องอยู่ไหมครับ
มีค่ะมีอยู่เรื่อยๆค่ะ
พอขายไหมแบ่ง
ก็พอมีอยู่เรื่อยๆใช่ค่ะ
ถ้ากินไม่หมดก็จะแบ่งขายให้ บางทีก็ไม่ได้ซื้อหรอกแจก
ไม่ได้ซื้อค่ะติดไม้ติดมือไปเลยค่ะกลับบ้าน <laughs> ค่ะ
ฝาก ไปเรื่อย มันก็คือความสุขของคนที่ได้ปลูกอะเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพี่น้องของเราไปได้ทานเนาะ
ค่ะ
เห็นเขามีความสุขสุขภาพดีเราก็ดีใจละ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่ใช่เราจะสุขภาพดีคนเดียวเราก็แบ่งปันคนรอบข้างเราด้วย
จริงค่ะ
เนาะนะครับ
อันนี้เป็นความสุขจากใจจริงค่ะ
นี่แหละครับเขาเรียกทฤษฎีบันไดเก้าขั้นเนาะสู่ความพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
หลังบ้านเล็กๆแบ่งเวลา
ค่ะ
จากการค้าการขายนะครับขายกาแฟสดหน้าบ้านหลังเลิกงานก็ ยังอุตส่าห์นะครับมาทำ ปลูกผักอินทรีย์ผักสลัดอินทรีย์ไว้ทานเองในครอบครัวเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ยังไงก็ขอบคุณเจนีมากๆนะครับที่มาแบ่งปันความรู้นะครับมาเปิด แชร์ประสบการณ์เล็กๆนะครับอีก
ค่ะ
ท่านหนึ่งนะครับในการปลูกผักสลัดอินทรีย์เนาะยังไงก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจนี่มากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมฝากพี่น้องของเราไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ